สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจากเพจ Forex Trade Review นะครับ วันนี้เราพบกันอีกครั้งนะครับ วันเสาร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ การวิเคราะห์ราคาทองคำของเราวันนี้นะครับ สามารถใช้ใน ต้นสัปดาห์หน้านะครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมได้เลยนะครับ ขอขอบคุณนะครับโบรกเกอร์ ไอ เอ็กซ์ นะครับโบรกเกอร์มาตรฐานระดับสากลนะครับ ภายใต้ เอ ซิด เอฟ เอส ซี เอ รวมถึง เอ เอส ซี นะครับ มีบัญชีหลากหลายนะครับ ใช้เรทได้ถึง หนึ่งต่อ สามพัน นะครับ เปิดประสบการณ์การเทรดที่ราบรื่นสำหรับเทรดเดอร์ยุคใหม่นะครับ ไปกับ ไอ ยู เอ็กซ์ ได้เลยนะครับ วันนี้เรามาดูกันนะครับว่าในโครงสร้างพฤติกรรมราคาทองคำนะครับ เมื่อวานนี้นะครับผมบอกนะครับว่าหน้าเทรดที่น่าสนใจนะครับ สามสามสามห้า ถึง สามสามสามศูนย์ นะครับ เป็นจุดที่ focus buy นะครับ ซึ่งเรียกว่าตลาดนะครับตอบแทนได้อย่างสะสมเลยนะครับ จากจุดนั้นนะครับขึ้นไปประมาณสัก สามสิบ เหรียญนะครับ เราติดตามกันต่อว่าต้นสัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไรนะครับ ดูโครงสร้างในกรอบเวลารายสัปดาห์นะครับ รายสัปดาห์เนี่ยก็ยังเทรดอยู่เหนือ สามพันสามร้อย นะครับ แล้วก็ขึ้นชนแนวต้านเส้นสีน้ำเงินนะครับ สัปดาห์ที่แล้วชนเนี่ยประมาณสัก สามสามแปดศูนย์ แล้วก็ย่อลงมานะครับ ยังอยู่ในโครงสร้างตรงนี้อยู่นะครับ ซึ่งถ้ามองนะครับก็ยังมีโครงสร้างของตัว symmetric triangle นะครับ สามเหลี่ยมตรงนี้อยู่นะครับ ในกรอบเวลารายวันนะครับ กรอบเวลารายวันเนี่ยนะครับ ราคาเนี่ยเป็นลักษณะของ sideway อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเราดูทรงในลักษณะล่าสุดนะครับ จะเป็นลักษณะของการที่เขามีการยก low สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีการขึ้นชนแนวต้านเส้นสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งเป็นแนวต้านของกรอบเวลาสัปดาห์นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ในกรอบในที่ทางขาลงนะครับ มันจะมีเส้น channel ตรงนี้นะครับ กดดันราคาอยู่นะครับ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยในช่วงของที่โดนัลด์ทรัมป์นะครับ มีการพูดถึงการปลดประธานเฟดนะครับ ราคาขึ้นไปถึง สามสามเจ็ดเก้า นะครับ ซึ่งเป็นโครงสร้างของตัวแนวต้านรายสัปดาห์นะครับ แล้วก็ย่อกลับลงมานะครับ ในกรอบรายวันเนี่ยนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ ราคาเทรดอยู่ทางด้านบนของ บี บี นะครับ หรือว่า เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับ ซึ่ง เมื่อวานลงไป test แล้วก็ดีดขึ้นได้นะครับ upper band อยู่ สามสามแปดห้า lower band อยู่ สามสองเจ็ดเจ็ด นะครับ ดูในกรอบเวลารายสี่ชั่วโมงนะครับ กรอบเวลารายสี่ชั่วโมงนี้แหละนะครับ ซึ่งด้วยโครงสร้างปัจจุบันนะ ผมมองว่า ความน่าจะเป็นนะครับ เราพูดถึง probability หรือว่าความน่าจะเป็นของพฤติกรรมราคาล่าสุดเนี่ยนะครับ ถ้าด้วยโครงสร้างนะครับ พูดได้ถึงโครงสร้างจริงๆเนี่ยมีโอกาสขึ้นไปถึง สามสามแปดศูนย์ นะครับ ทดสอบแนวต้านเส้นสีน้ำเงินของกรอบรายสัปดาห์ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ สามสามแปดศูนย์ นะครับ ปัจจุบันอยู่ สามสามห้าศูนย์ แล้วก็นะครับ มันก็มีจุดย่อยนะ จุดย่อยก็คืออ่าโครงสร้างเส้นแนวต้าน channel ขาลงนะครับ เส้นสีเขียว มันจะอยู่ประมาณสัก สามสามหกห้า ถึง สามสามหกแปด โดยประมาณนะครับ มันจะมีจุดเนี้ยที่ต้องเฝ้าระวังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นสัปดาห์นะครับ ตอนนี้ผมโฟกัสเรื่องของการ buy นะครับ จาก ช่วงโซนราคาปัจจุบันเนี่ยนะครับ ขึ้นไปที่ สามสามหกแปด นะครับ มันก็จะมีระยะนะครับ อีกประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ เหรียญนะครับ นี่คือเป้าแรกนะครับ โดยโครงสร้างนะครับ ถ้าเราดู พฤติกรรมราคาปัจจุบันนะ ซึ่งเมื่อวานผมอธิบายไปนะครับ การเคลื่อนที่ที่เป็นซิกแซกซิกแซก ย่อแล้วก็ทะลุนะครับ แล้วก็มา repeat อีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อวานนี้นะครับซิกแซกซิกแซกย่อทะลุ เราดูโครงสร้างเส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ แรลลี่ขึ้นมาย่อแล้วไปต่อนะครับ เมื่อวานนี้แรลลี่ขึ้นมานะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงย่อนะ ถ้าผมพิจารณานะ ก็มีโอกาสขึ้นไปต่อนะครับ สามสามแปดศูนย์ นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกเฝ้าระวังโซนประมาณ สามสามหกเจ็ด นะครับ ตอนนี้ราคาขึ้นนะครับจากแนว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปแท่งเมื่อตอน สี่โมงเย็นนะครับ แล้วก็ สอง แท่งหลังจากนั้นนะครับ สองสาม แท่งสองหลังนั้นเนี่ยกลับมา test นะครับ ตรงนี้วันจันทร์มองยืดต่อนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับด้วย ดู บี บี นะครับ บี บี เราจะเห็นว่า upper band เนี่ยเขารออยู่นี้เลยนะครับ แนวต้านเนี่ย สามสามหกหก เพราะฉะนั้นมันก็เป็นจุดที่ผมบอกว่าให้เฝ้าระวังนะครับ ถ้าราคายืดมาตรงนี้เฝ้าระวังก่อนเพราะว่าเป็น upper band ด้วย เป็นแนวต้านเส้นสีเขียวด้วย แม้ว่าโดย target แหละมันน่าจะขึ้นถึง สามสามแปดศูนย์ ได้นะครับ แต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ดูต่อในกรอบเวลา หนึ่ง ชั่วโมงอีกสักนิดหนึ่งนะครับ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับสำหรับกรอบเวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะ มันจะมีช่วงเมื่อวานนี้นะ ซึ่งช่วงที่ผมไลฟ์เลยเนี่ย ตอนประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะ มันทะลุแนว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มา ซึ่งจะได้บอกว่า สามสามสี่หก นะครับ แนวย่อ buy นะครับ ใครตกรถจากทางด้านล่างนะ มาเก็บตรงนี้ได้ขึ้นมานะครับ จาก สามสามสี่หก ขึ้นไปถึง high นะครับ ก็ สิบห้า เหรียญนะครับ อันนี้คือ สดเมื่อวานเลยนะครับ สามสามสี่หก เนี่ยขึ้นมาทำกำไรให้เราได้นะครับ ตอนนี้ราคากลับมา test แนวนี้แล้วนะครับ ดูกรอบ หนึ่ง เอช เราจะเห็นว่าจุดที่เข้ามา test เนี่ยเป็น บี บี Middle Band นะครับ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ถ้าไม่วิตกกังวลอะไรนะครับ ด้วยโครงสร้างพฤติกรรมราคาปัจจุบันเนี่ย มันต้องยืดนะครับ ยืดไปก็คืออกลับมาทดสอบ mean แล้วจะต้องขึ้นไปทดสอบตัว upper band นะครับ หรือว่า extend ออกไปต่อนะครับ target สำหรับกรอบเวลา หนึ่ง เอช นะครับ ก็จะเป็นช่วงประมาณนี้เนาะ แถวๆตั้งแต่ สามสามหกห้า ขึ้นไปถึง สามสามหกแปด นะครับ แล้วก็ไปตรงนั้นนะครับ ไปรอดูอีกทีนึงนะครับ ว่าจะมีการ short นะครับ สวนเทรนกลับลงมานะครับ ในโครงสร้างแบบนี้ไหมนะครับ ก็คือพอขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วก็ ชนแนวรับเนาะ ก็อาจจะย่อลงมาทดสอบ previous high นะครับ <coughs> แล้วก็ชนนะครับ แนวต้านเนาะ ตรงนี้นะครับ ก็อาจจะกลับลงมาทดสอบแนว previous high สามสามห้าเจ็ด นะครับ หรือว่าเส้นกึ่งกลางนะครับ เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับ เอาให้มันยืดก่อนนะครับ เราลุ้นกันนะครับ สัปดาห์หน้านะครับ แถว สามสามสี่แปด นะครับ แนว บี บี เนี่ยนะครับ ขึ้นไปนะครับ ทดสอบตรงนี้นะครับ ก็จะมีระยะคาดหวังกำไรนะครับ จากช่วงนี้นะครับปึ๊บนะครับ ขึ้นไปนะ ประมาณนี้ risk reward อ่ะ เราไปหารกันนะครับ อาจจะประมาณ หนึ่งต่อห้า นะครับ แล้วก็ระยะคาดหวังนะครับ ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ สิบเก้า ยี่สิบ เหรียญนะครับ ยังไงก็ไปทำความเสี่ยงให้ดีนะครับ ผมเทรดกับ ไอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เทรดทองและน้ำมันอย่างมั่นใจนะครับ เพราะว่าส่งคำสั่งซื้อรวดเร็วนะครับ spread ทองคำเพียงสี่ pip เท่านั้นนะครับ ใช้บัญชีประเภท long นะครับ ซื้อขายด้วยต้นทุนที่คุ้มค่าไม่มีค่าธรรมเนียมแอบแฝงนะครับ เทรดด้วย spread เริ่มต้น ศูนย์จุดศูนย์ pip นะครับ ในบัญชีประเภท long นะครับ เทรดคู่เงินหลักนะครับ อี ยู จี ยู เพียง ศูนย์จุดศูนย์ pip เพียงเท่านั้นนะครับ ส่งคำสั่งซื้อรวดเร็วนะครับ สามสิบ millisecond นะครับ แล้วก็ได้เปรียบยิ่งขึ้นด้วยต้นทุนต่ำนะครับ ต้นทุนต่ำมีอะไรบ้างนะครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ ไม่มีค่า swap ฝากถอนฟรีนะครับ ใช้ rate ได้สูงนะครับ รวมถึง spread โคตรต่ำนะครับ นอกจากนั้นนะครับแอปพลิเคชัน ไอ ยู เอ็กซ์ นะครับใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับ เป็น ยู ไอ ยู เอ็กซ์ ของ TradingView เลยนะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ได้จาก Google Play แล้วก็ App Store นะครับ ผมใช้ Desktop Application นะครับ ซึ่งเป็น เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ ถนัดแล้วก็สะดวกแบบนี้นะครับ ส่งคำสั่งซื้อรวดเร็วนะครับ แล้วก็ spread ทองคำนะครับ ใช้บัญชีประเภท long นะครับ ซึ่งเรียกว่าผมชอบมากๆนะครับ เพราะว่าผมเทรดใน time frame ที่เล็กกว่า หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ หรือว่า หนึ่ง ชั่วโมงก็ทำให้เวลาที่เรากดออเดอร์เนี่ยนะครับ สามารถราคาเคลื่อนไหวนิดเดียวนะครับ สามารถสร้างกำไรได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่า spread เขาต่ำนะครับ คู่เงินหลักกับ อี ยู จี ยู ศูนย์ หรือ หนึ่ง นะครับ ทองคำเพียง สี่ เมตรเท่านั้นนะครับ สนใจไปทดลองการใช้งานกันดูนะครับ กับโบรกเกอร์มาตรฐาน เอ ซิส เอฟ เอส เอ รวมถึง เอส เอส ซี โชคดีมีกำไรในการเทรด สวัสดีครับ